สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับยานพาหนะที่บอกได้เลยว่าเป็นมากกว่ารถยนต์ทั่วไป เพราะนี่คือบ้านเคลื่อนที่ระดับไฮเอนด์ที่ผสมผสานพลังความหรูหราและเทคโนโลยีเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวนี่คือ 2026 Kenworth Titan Motorhome รถมอเตอร์โฮมสุดยิ่งใหญ่ที่ถูกออกแบบมาสำหรับคนที่หลงใหลการเดินทางแต่ไม่อยากทิ้งความสะดวกสบายของการมีบ้านที่ครบทุกอย่างเอาไว้เบื้องหลังเมื่อพูดถึงชื่อ Kenworth หลายคนก็คงคุ้นเคยว่าเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงยาวนานในโลกของรถบรรทุกโดยเฉพาะรถหัวลากที่ใช้ในการขนส่งเชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่จุดแข็งของ Kenworth อยู่ที่โครงสร้างที่แข็งแรงสมรรถนะที่ไว้ใจได้และภาพลักษณ์ของความเป็นยักษ์ใหญ่แห่งท้องถนนซึ่งในครั้งนี้ Kenworth ได้ยกระดับประสบการณ์ไปอีกขั้นด้วยการนำความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการสร้างรถบรรทุกมาผสมผสานกับความหรูหราแบบบ้านเคลื่อนที่ระดับไฮเอนด์จนกลายเป็น Titan Motorhome คันนี้ที่พร้อมจะพาทุกคนไปได้ทุกที่อย่างมีสไตล์เริ่มจากการมองภายนอกก่อนบอกเลยว่าแค่เห็นในครั้งแรกก็ต้องอึ้งเพราะขนาดตัวรถนั้นใหญ่มหึมาเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ถ้าเทียบกับมอเตอร์โฮมทั่วไปตัวถังภายนอกถูกออกแบบมาอย่างสง่างามล้ำสมัยและยังเคยเกลักษณ์ความเป็น Kenworth ด้วยกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่พร้อมสัญลักษณ์โลโก้ที่โดดเด่นชุดไฟหน้าเลดแบบเมทริกซ์ที่ให้ความสว่างคมชัดในทุกสภาพถนนมาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันดีไซน์เรียวยาวที่เสริมความดุดันด้านข้างของรถใช้เส้นสายที่เฉียบคมพร้อมกระจกบานใหญ่ที่ช่วยให้การมองเห็นรอบคันมีความปลอดภัยสูงสุดตัวถังทำจากวัสดุผสมอลูมิเนียมเกรดพิเศษไฟเบอร์ที่แข็งแรงทนทานแต่มีน้ำหนักเบาลงทำให้สมรรถนะการขับเคลื่อนดีขึ้นแม้จะเป็นรถที่มีขนาดใหญ่ถึงขั้นมอเตอร์โฮมที่แท้จริงเมื่อเดินดูรอบคันคุณจะเห็นว่ามีช่องเก็บสัมภาระด้านล่างจำนวนมากเปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้ารองรับการจัดเก็บอุปกรณ์เดินทางโต๊ะเก้าอี้หรือแม้แต่จักรยานไฟฟ้าได้สบายด้านหลังมาพร้อมกับบันไดไฮดรอลิกที่สามารถเลื่อนเก็บได้อย่างแนบเนียนเมื่อไม่ใช้งานและยังติดตั้งกล้องรอบคัน 360 องศารวมถึงเซ็นเซอร์ตรวจจับสิ่งกีดขวางเพื่อให้การขับขี่และการจอดรถที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้ง่ายกว่าที่คิดพูดถึงสมรรถนะของ Kenworth Titan Motorhome คันนี้ขุมพลังใต้ฝากระโปรงคือหัวใจสำคัญ Kenworth เลือกใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จขนาด 15 0 ลิตร 6 สูบเรียงที่ให้กำลังสูงสุดกว่า 700 แรงม้าและแรงบิดมหาศาลระดับ 2,600 นิวตันเมตรทำให้การขับเคลื่อนเจ้ายักษ์ใหญ่นี้เป็นไปอย่างนุ่มนวลแต่ทรงพลังสามารถลากพ่วงเสริมได้สบายถ้าจำเป็นระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ 12 สปีดที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับการรับแรงบิดมหาศาลและช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นแม้จะเป็นเส้นทางที่เต็มไปความชันระบบช่วงล่างก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ Kenworth เลือกใช้ระบบกันสะเทือนถุงลมแบบปรับอัตโนมัติที่สามารถยกหรือลดระดับได้ตามสภาพถนนและน้ำหนักบรรทุกทำให้การนั่งอยู่ภายในรถแม้ขับบนถนนที่ขรุขระก็ยังคงความสบายในระดับเดียวกับการนั่งในบ้านหรูระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อพร้อม ABS และระบบเสริมเบรกแบบ Engine Brake รวมถึงระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวขั้นสูงที่ทำงานร่วมกับกล้องและเรดาร์รอบคันเพื่อให้การขับปลอดภัยสูงสุดเข้ามาดูภายใน Kenworth Titan Motorhome กันบ้างสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความอลังการหรูหราที่แตกต่างจากมอเตอร์โฮมทั่วไปภายในถูกออกแบบให้เหมือนบ้านห หรูบนล้อเริ่มตั้งแต่ห้องโดยสารด้านหน้าที่ออกแบบในสไตล์ cockpit ของรถบรรทุกผสมผสานกับความทันสมัยแบบรถยนต์หรูเบาะหนัง